สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของท่าเรือฝั่งพนมเปญนะครับ ก็จะมีป้ายเขียนว่าบริเวณพนมเปญเฟอร์รี่นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของท่าเรือข้ามฟากครับจากฝั่งพนมเปญนะครับ จะไปยังฝั่งบริเวณชุมชนด้านนู้นครับก็จะเป็นในส่วนของ AreiyKsatr นะครับผมถามชาวกัมพูชาแถวนี้นะครับเขาเรียกกันว่าฝั่ง AreiyKsatr นะครับก็จะเป็นการข้ามจากพนมเปญไปฝั่ง AreiyKsatr ครับโดยเป็นการข้ามแม่น้ำโขงครับเนี่ยครับแม่น้ำโขงจะตั้งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับเขาก็จะมีเรือข้ามฟากนะครับลักษณะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกแพขนานยนต์นะครับก็สามารถข้ามได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนเดินเท้านะครับรถจักรยาน มอเตอร์ไซค์รถยนต์สองแถวตุกๆข้ามได้หมดเลยนะครับแต่ราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศการ นั่งเรือข้ามฟากนะครับหรือว่าการใช้แพขนานยนต์ข้ามฟากครับจากฝั่งพนมเปญครับไปยังฝั่งของ AreiyKsatr กันครับ นี่ครับก็สังเกตนะครับจะมีพวกรถ มอเตอร์ไซค์นี่ต่อแถวกันเข้าไปแล้วนะ เนี่ยบริเวณฝั่งด้านนี้ นะครับ
500
AreiyKsatr
อะไรสัตว์
500 เรียวนะครับการ ข้ามฟากจากพนมเปญไป AreiyKsatr นะครับ ก็สังเกตนะมีพวกรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ พวกรถยนต์เนี่ยรอข้ามกันพอสมควรเลยนะครับ คนเดินเท้าอย่างผมนี่ก็ข้ามได้ครับราคา500เรียวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นราคาถูกสุดแล้ว นะครับมาดูว่าคนกำลัง รอที่จะข้ามฟากนะครับจากฝั่งพนมเปญนะครับไปยังฝั่ง AreiyKsatr เนี่ยครับตรงด้านโน้นนี่จะเป็นในส่วนของแพขนานยนต์หรือว่าพวกเรือข้ามฟากนะครับ โอ้บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ 15:10 น.นะครับก็เป็นช่วงบ่าย นะครับมีทั้งพวก รถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับ ที่จะรอ ข้ามฟากไปยังฝั่งของ AreiyKsatr นะครับตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของแม่น้ำโขง นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศนะครับ สำหรับราคาของพวกมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเป็น คนเดินเท้าเนี่ยก็ อยู่ที่500 บาทนะครับ500 เรียวนะครับ พวกบรรดา พวกรถนะครับต่อคิวกันที่จะลงในส่วนของแพขนานยนต์ข้ามฟาก นะครับก็พามาชมบรรยากาศแบบ ที่ไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวได้มาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่นะก็จะเป็นพวกบรรดา คนท้องถิ่นนะครับ นะครับคนที่มาใช้บริการหลักๆเลยก็คือชาวขแมร์หรือว่าคนท้องถิ่นนั่นเอง นะครับตรงด้านนี้เนี่ยฮะเป็นในส่วนของ แพขนานยนต์หรือว่าจะบอกว่าเป็นเรือข้ามฟากก็ได้นะครับ ก็ที่เมืองไทยนี่ก็มีให้เห็นอยู่เยอะแยะเลยนะครับหลายที่นะ ครับการ ลงแพขนานยนต์ข้ามฟากว่าเรือข้ามฟากครับ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกนะ นะครับตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะมีเยอะเลย มีพอสมควรเลย นะครับมี เดี๋ยวเราก็ลงตามไป AreiyKsatr ไป AreiyKsatr ดูครับ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ในเพียบเลยครับ ผมเคยข้ามฝั่งนะครับตรงพระประแดงมาแล้วครับอันนั้นในเมืองไทยนะแถวบ้าน แต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่กัมพูชานะครับ อ๋อมีด้านบนด้วยนะครับมี2ชั้นนะครับ นะครับ2ชั้นเลย ด้านบนนี้ก็จะเป็นธงของ Cambodia หรือว่ากัมพูชานะครับ ข้ามได้หมดครับจักรยาน มอเตอร์ไซค์นะครับรถยนต์นะครับ คนเดินเท้า ก็คนเยอะพอสมควร นะครับข้ามแม่น้ำโขงนะฮะ จากนี้ฝั่งพวก Phnom Penh นะครับเมืองหลวงของกัมพูชา ฝั่ง AreiyKsatr นะครับจะเป็นคล้ายๆกับชุมชนนะครับ อยู่คนละฝั่งกับ Phnom Penh นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขึ้นอยู่กับทางด้านของจังหวัด Kandal หรือเปล่านะครับเพราะว่าจังหวัด Kandal เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่อยู่ล้อมรอบกรุง Phnom Penh นะครับคือถ้านึกไม่ออกเนี่ยให้นึกถึงแผนที่ในทวีปแอฟริกานะครับ ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยโอบล้อมประเทศเลโซโทอยู่นะครับก็ลักษณะจะคล้ายๆกับทางด้านของจังหวัด Kandal นะครับที่มีพื้นที่เนี่ยโอบล้อมกรุง Phnom Penh อยู่นะครับคือ Phnom Penh เนี่ยพื้นที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นเมืองหลวงของกัมพูชาก็จริงครับแต่พื้นที่เนี่ยเล็กนะครับ แต่ว่าถูกโอบล้อมด้วยจังหวัด Kandal นะครับด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของ Phnom Penh นะครับที่รถจะค่อยๆ ทยอยมารอขึ้นแพขนานยนต์ข้ามฟาก ตรงด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของ ฝั่งที่มาจากฝั่ง AreiyKsatr นะครับจะมายังฝั่ง Phnom Penh ถ่ายกันตั้งแต่ช่วงขาเข้าแล้วครับ นะครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ เขาใช้ชีวิตกันแบบไหนเราก็ทำตามแบบนั้นนะครับ ได้มาเรียนรู้ชีวิตเข้าถึงบรรยากาศแบบท้องถิ่นแท้ๆนะครับ ไม่ไปอยู่ในโซนพวกนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ มาอยู่ที่ บริเวณ โซนที่คนท้องถิ่นเนี่ยเขาอยู่กันเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็ มาสัมผัสนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นฝั่งของแม่น้ำโขง ก็ตอนนี้นี่ ใช้เวลามาก็ ไม่นานนักนะครับสำหรับการข้ามฟากนะฮะ ก็จะมีพวกเรือหลายลำนะครับทั้งเรือข้ามฟาก เรือขนส่งสินค้าเรือบรรทุกสินค้านะครับ แต่เรือประมงเนี่ยผมยังไม่เจอเลยนะ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นพวกรถยนต์นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ4คันนะครับบนเรือข้ามฟากหรือว่าแพขนานยนต์ที่ผมโดยสารมา ก็วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับ ท้องฟ้านี่ค่อนข้างจะแจ่มใสเลยทีเดียวนะ นะครับชุมชนที่เห็นอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับ เขาจะเรียกกันว่าบริเวณ AreiyKsatr เป็นชุมชนที่อยู่กันคนละฝั่งแม่น้ำกับทางด้านของกรุงพนมเปญนะครับ ก็วิถีชีวิตก็อาจจะดูแตกต่างกันนะครับ กรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชาเนี่ยก็อาจจะเต็มไปด้วยความหรูหราความศิวิไลซ์นะครับ พอข้ามมาอีกฝั่งของแม่น้ำเนี่ยก็จะดูบรรยากาศเป็นแบบ คล้ายๆกับกึ่งๆชนบทนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ดูมีความเป็น local หรือว่าท้องถิ่น นะครับให้ดูบรรยากาศ บริเวณของ ฝั่งพนมเปญนะครับนี่ครับเต็มไปด้วยพวกบรรดาตึกสูงนะฮะ นะครับเพราะว่าเป็นเมืองหลวงของประเทศกัมพูชานะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีพวกทุนจีนมาลงทุนพอสมควรนะครับในการเปิดพวกห้างแล้วก็ตึกอาคารต่างๆนะครับ เรียกว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็น อีกหนึ่งเมืองหลวงที่ มีความเจริญไปได้ไกลเลยครับในย่านโซนอาเซียนบ้านเราเนี่ย ส่วนฝั่งด้านหน้านี่ก็จะเป็นฝั่งของ AreiyKsatr ก็ตอนนี้นี่ใช้เวลามาประมาณ10 นาทีนะครับ ก็มีลมพัดอยู่พอสมควรนะครับ ทำให้เรียกว่าพอคลายร้อน สามารถขึ้นไปชมวิวจากบริเวณด้านบนได้นะครับเขามีอยู่2ชั้น โอ้นี่ไกลๆนี่รู้สึกว่าจะเป็น น่าจะเป็นเรือประมงชาวบ้านนะครับนะ ตรงด้านนั้นนะ โอ้บรรยากาศด้านหน้านี่ ลักษณะเป็นคล้ายๆกับหมู่บ้านริมน้ำแล้วก็เป็นหมู่บ้านประมงนะครับ ฝั่งนู้น ฝั่งของหมู่บ้านริมน้ำ นะครับบรรยากาศดูค่อนข้างจะเป็นแบบโลคอลหรือว่า ดูท้องถิ่นจริงๆนะครับ ก็กำลังจะจอดเทียบท่าเข้าที่ฝั่ง AreiyKsatr แล้วนะครับ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นร้านอาหาร นะครับมี2ชั้นด้วย นะครับตรงนี้จะมีเป็นพวกเรือประมงนะครับแม่น้ำโขงก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญนะครับ ที่ไหลผ่าน ในหลายประเทศในโซนอาเซียนนะครับทั้งไทยพม่าลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับ นะครับ รถก็ตรงนี้จะเป็นรถที่รอกลับไปยังฝั่งของ Phnom Penh นะครับ คนก็เตรียมตัวที่อยากขึ้นฝั่งแล้วนะครับทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ นะครับก็ตอนนี้รู้สึกว่าจอดเทียบท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอรถคันหน้าเนี่ยออกกันไปก่อนนะ ครับ ตรงนี้นี่จะกลับไปยังฝั่ง Phnom Penh นะครับเมืองหลวงของกัมพูชา นะครับมอเตอร์ไซค์ข้างหลังนี่ก็รอรถยนต์ออกก่อนนะครับ ตอนนี้นี่ยังออกไม่ได้ก็เพราะว่าติดรถยนต์อยู่ ด้านหน้านี่เขาก็มีพวกบรรดารถตุ๊กๆรถสองแถวรอจอด รอรับผู้โดยสารนะครับ ใครที่ไม่ได้ นำยานพาหนะส่วนตัวมาแบบผมเนี่ย เดี๋ยวรอให้เขาทยอยออกกันไปให้หมดก่อนนะ ออกกันหมดแล้วนะครับทยอยกันออกแล้วฮะ พวกบรรดามอเตอร์ไซค์ ข้างหน้ายังติดรถอยู่นะครับ เราต้องรอรถยนต์คันนี้นี่ถอยหลังไปก่อน ก็ทยอยออกแล้วนะครับ ฝั่ง AreiyKsatr นะครับก็ดู บรรยากาศนี่ก็ดูเป็นแบบท้องถิ่นจริงๆนะครับ บ้านเรือนของชาวบ้านนี่ไม่ได้มีตึกสูงๆแบบกรุง Phnom Penh เลย คือให้อารมณ์แบบแตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ รถก็จะถอยหลังนะครับฝั่งนู้นก็พยายามจะ เข้ามานะครับมีทั้งฝั่งจะขึ้นแล้วก็ฝั่งจะลงนะ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่คอยโบกนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อย มาถึงฝั่งเรียบร้อยครับฝั่งAreiyKsatr นะครับ บรรยากาศบริเวณฝั่งAreiyKsatr นะครับ ก็จะเป็น บรรยากาศแบบ คนละฝั่งของแม่น้ำนะครับก็ จะเป็นคนละฝั่งแม่น้ำโขง นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นฝั่งของกรุงพนมเปญนะฮะ นี่ผมจะพามา ให้ดูบรรยากาศนะครับของฝั่งAreiyKsatr ครับก็ดูกันแบบคร่าวๆนะ นี่มีตุ๊กๆนะครับจอดรอรับพวกบรรดาผู้โดยสารนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศบริเวณฝั่งAreiyKsatrนะ ก็เนี่ยครับสำหรับฝั่งAreiyKsatrนะครับ ก็ขึ้นมาจากฝั่งวันที่เรียบร้อยนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นจุดจ่ายเงินสำหรับ จุดที่จะ ลงเรือข้ามฟากครับกลับไปยังฝั่งพนมเปญ ดูบรรยากาศครับตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของตลาด แล้วก็ชุมชนนะครับ ฝั่งAreiyKsatr จะอยู่กันคนละฝั่งแม่น้ำโขงนะครับของ กรุงพนมเปญนะครับ อารมณ์นี่ก็จะแตกต่างกันแบบสุดขั้วจริงๆนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะยังดูเป็นบรรยากาศแบบ บ้านๆนะครับ ไม่ได้มีความเจริญความศิวิไลอะไรมากมายนะครับ บรรยากาศของ บริเวณ ฝั่งAreiyKsatr นะครับในประเทศกัมพูชา แล้วก็คงจะถ่ายให้เห็นกัน ประมาณนี้นะครับสำหรับการ นั่งเรือข้ามฟากหรือว่าการ ข้ามฟากแม่น้ำโขงโดยการใช้แพขนานยนต์นะครับจากฝั่งของ กรุงพนมเปญนะครับมายังฝั่งAreiyKsatr นะครับ เอาครับสำหรับคลิปการนั่งเรือข้ามฟากนะครับ จากกรุงพนมเปญนะครับมายังฝั่งAreiyKsatr นะครับซึ่งเป็นการข้ามฟากแม่น้ำโขงก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ